วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐได้ยื่นฟ้องร้องแก่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง Apple และกล่าวหาว่า Apple ผูกขาดตลาดสมาร์ทโฟนและทำลายการแข่งขัน ซึ่งตามรายงานของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ระบุว่า Apple ได้ใช้การควบคุม iPhone App Store ในทางที่ผิด เพื่อล็อกไม่ให้ลูกค้าและนักพัฒนาทำอะไรได้ และกล่าวหาบริษัทว่าได้ดำเนินการในขั้นตอนที่ผิดกฎหมาย เพื่อขัดขวางแอปที่มองว่าเป็นภัยคุกคาม และทำให้ผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งดูน่าดึงดูดน้อยลง และในข้อร้องเรียนได้กล่าวหาว่า Apple มีกฎที่เปลี่ยนแปลงหลายชุด และจำกัดการเข้าถึงฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ของบริษัท เพื่อเพิ่มผลกำไรของตน ขณะที่การดำเนินการดังกล่าวกลายเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับลูกค้า และยับยั้งนวัตกรรมค่ะ เมอร์ริก การแลนด์รัฐมนตรียุติธรรมสหรัฐกล่าวในงานแถลงการประกาศการฟ้องร้องว่า Apple ยังคงรักษาอำนาจในการผูกขาดตลาดสมาร์ทโฟน ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้ก้าวนำคู่แข่งในแง่คุณค่าเท่านั้น แต่ยังละเมิดกฎหมายต่อต้านการผูกขาดของรัฐบาลกลางด้วย ลูกค้าไม่ควรต้องจ่ายในราคาที่สูงขึ้น เพราะบริษัทต่างๆ ฝ่าฝืนกฎหมาย การร้องเรียนมุ่งไปที่ ห้า ประเด็นที่ Apple ถูกกล่าวหาว่าใช้อำนาจในทางที่ผิด อาทิทางการกล่าวหาว่า Apple ใช้กระบวนการรีวิวแอปของตน เพื่อขัดขวางการพัฒนาซูเปอร์แอปหรือแอปสตรีมมิ่ง เพราะเกรงว่าแอปเหล่านั้นจะทำให้ลูกค้าที่เป็นผู้ใช้งานยึดติดกับ iPhone น้อยลง นอกจากนี้ยังมีการกล่าวหาว่า Apple ทำให้การเชื่อมต่อ iPhone กับสมาร์ทวอทช์ของบริษัทคู่แข่งเป็นไปได้ยาก รวมถึงบล็อกไม่ให้ธนาคารและบริษัททางการเงินเทคโนโลยี แตะเพื่อจ่ายหรือ Tap to Pay ของ Apple ส่งผลให้ Apple มีรายได้หลายผลล้านดอลลาร์จากค่าธรรมเนียมในการทำธุรกิจผ่าน Apple Pay ด้าน Apple ระบุว่าจะขอให้ศาลยกฟ้องคดีนี้ แม้คาดว่าจะไม่สำเร็จ แต่บริษัทก็พร้อมต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ และปฏิเสธข้อกล่าวหา เพราะเชื่อว่าคดีนี้ผิดทั้งข้อเท็จจริง และข้อกฎหมาย ซึ่งการที่ลูกค้าภักดีกับบริษัท เป็นเพราะพวกเขามีความสุขกับการใช้งาน และภายใต้กฎหมายสหรัฐ บริษัทมีอิสระที่จะเลือกพันธมิตรทางธุรกิจได้ค่ะ